จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ค่ะวันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าที่จังหวัดชุมพรค่ะ ที่วันนี้อำเภออะไรนะคะพี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ มาส่งลูกค้าที่สวนทุเรียนแล้วก็สวนยางนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงค่ะ ตัวนี้กระบะช่วงสั้น short wheelbase ที่เขาว่ารอรถกันนานๆนะคะ ตัวนี้รอรถนานไหมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าดูค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้คุณพี่เจออ้อจากไหนคะ
ใน YouTube ค่ะ
ใน YouTube ใช่ไหมคะ ตัวนี้อ่าและระยะเวลาการจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราใช้เวลานานไหมคะ
ของไฟแนนซ์บริษัทกรุงศรีใช่ไหมคะประมาณ
ใช่ค่ะ วันเดียวเนาะ
วันเดียว <laughs> บ่ายสอง
เซ็นเช้าบ่ายผ่านค่ะ ตัวนี้ไวจริงๆ
<laughs> เป็นบ่ายสอง
เซ็นบ่ายสองตอนเย็นผ่านค่ะ แล้วก็ตัวนี้อ่าของเรารอรถนานไหมคะ short wheelbase ที่เขาว่ารอกันหกเดือนเนี่ยของเรารอนานไหมคะ
ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ไหม
ไม่ถึงอาทิตย์รับรถเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ถึงอาทิตย์จริงๆค่ะ ตัวนี้ที่ว่ารอรถกันนานๆของอ้อมีส่งมอบเลยนะคะ มีพร้อมส่งมอบลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรหาอ้อได้เลยนะคะ ตัวนี้ส่งตรงถึงหน้าบ้านจริงใช่ไหมคะคุณพี่ <laughs> ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะ ที่ไว้วางใจเพจอ้อนะคะที่อ่าพามาชมบรรยากาศนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ลูกค้าซื้อรถ โฟร์ wheel เพราะว่าทางขึ้นแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ตัวนี้ค่ะ ตอนเดียว โฟร์ wheel ของเราค่ะ มีเหตุผลที่ต้องใช้ออฟโรดนะคะ มีสวนยางกับสวนทุเรียนอยู่ด้านบนค่ะตัวนี้ รอบข้างค่ะ ตัวนี้เป็นสวนยาง
สัญญาของเขานะ
<laughs>
จริง
ค่ะ พามาชมบรรยากาศกันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศการส่งกรุงเทพเป็นส่งทางใต้ทางชุมพรนะคะ